สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเขามาป่ายางอีกแล้วจ้าพี่น้อง เขามาป่ายาง ลุงจานเพิ่นมาเบิกหน้ายางนะคะ อยู่ทางดงเฮา แต่ว่าโทรเอิ้นป้ารุณจ้า โทรเอิ้นป้ารุณมาหาเห็ดว่าซั่น แต่ว่าค่ำแล้วจั่งโทรเอิ้นนะคะ จนว่าเห็ดบานเบิดพี่น้อง มาเบิกยางผู้เดียว เบิ่งค่ะ เบิ่งผู้เก็บเห็ด ป้ารุณก็ย่างหาเลาะเบิ่งว่าบัดหามีหมู่มีพวกของอันเห็ดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเก็บได้หลายเติบแล้วจั่งโทรเอิ้นเนาะ พอดีป้าอุกับพ่อหนุ่มสาวค่ะ ฮะ บ่ นี่แหละค่ะ เจ้าว่าเกี่ยมเอาบ่อยู่นี่ เจ้าก็เอาเบิดเหอะนั่นแหล้ว เจ้าเก็บใส่ปัวยางก็ได้ตัวพ่อหนุ่ม เก็บใส่ปัวยางนั่นจั่งอันนี้
บ่ถืกน้ำกรดบ่
บ่ถือ ยางมันเขาได้กรีดเด้ล่ะ เป็นจั่งใดเจ้าคือบ่มีดกิ้มเอาอยู่นี่ มันขาดบ่
บ่เคยเก็บเนาะ
20 กว่าปีแล้ว ตัวพ่อ ตั้งแต่จบ ม.6 บ่ทันเคยเก็บอีกจักเทื่ออยู่
แม่นเห็ดอีหยังดอกครับ
เอา
เห็ดอีหยัง เห็ดบานคำบ่
เห็ดบานคำมาซั่น พ่อหนุ่มว่าเห็ดบานคำ เห็ดบานคำมาซั่นค่ะ
แม่นตัว
บานคำแล้วแบบ
เป็นจั่งใดอุ
นั่งเฝ้าซื่อๆก็ได้ บ่เก็บ
นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าซื่อๆก็ได้ บ่เก็บ ว่าซั่น
อุ้ย คือตาฮักแท้เนี่ย
อันย่างกลับไปกลับมาเหยียบเบิดแล้ว
เหยียบเบิดแล้ว
เหยียบเบิดแล้วดอกน้อย
ๆ นี่ๆๆ ตะอุติอีอยู่ตาฮัก
พุ่นน่ะ ตุอุติอี นี่ล่ะจ้า
นี่แบบจั่งซี้จั่งกล้ากินค่ะ แต่ให้ไปซื้อกินนี่บ่กล้าซื้อ อันนี้คืออยู่สวนเจ้าของก็คือมันปลอดภัยเนาะ
บ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อันนี้ แต่ไปซื้อกินนี่บ่กล้าซื้อ บ่แม่นว่าบ่มีเงินซื้อเด้อ <laughs> มันไม่ไว้ใจ
เนาะ ออนซอนอยู่เด้ ออนซอนอยู่ แต่ว่าบ่กล้า
ขายอันนี้อยู่
บ่ได้ฉีดเด้ หดเอานี่
หดเอา <laughs> พ่อหนุ่มมาบ่ได้ฉีดยาเด้อ หดเอาว่าซั่นค่ะ พุ่นจ้ะ ตอนซอน
เก็บเห็ด
สวัสดีครับ
ครับ
ได้สามดอก
คำนี้จากได้พอ คือสาแท้ พ่อเก็บกองกองไว้จั่งเก็บ
อันหนไปเหยียบที่บาดอุ
เอาแล้วสิเหยียบ
นี่แหละค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่นี่
ว่ามันป้าอุสิไลฟ์สดไอ้เก็บเห็ดให้ FC เบิ่ง
โอ้ย เดี๋ยวสิเอิ้นไทบ้านมาค่ะ
เอ้า
ไล่บ่ได้
ไล่บ่ได้ ซั่นค่ะ เบิ่งเนี่ย อันป้ารุ่นกับป้าอูก็สิพากันนั่งส้มอยู่นี่แล้ว ให้มันค่ำซะก่อน <laughs> พากันนั่งส้มให้มันค่ำซะก่อนเนาะจ้า แต่ว่ากะปกติซุปีเนาะค่ะ มันจะเกิด เห็ดจะมักออกใส่มื้อบุญข้าวสากนะอุ เห็ดจะมักไอ้ออกใส่มื้อบุญข้าวสาก เฮาก็หมู่บ้านนี่ลุงจันทร์
ตั้งกล้องมา เฮาสิตั้งตอนเก็บจังได๋
เอ้า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาซะบ่
บ่
โอ้ย นั่นล่ะจ้ะ ได้แกงอยู่ดอก อาหารพื้นบ้านเฮาคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เก็บเห็ด เห็ด เอา แต่ว่าปีนี้บ่ทันเก็บจักเทื่อเด้อุ ปีนี้บ่ทันเก็บจักเทื่อ นี่ล่ะค่ะ เต็มเดินเลย
เก็บบ่เป็น
อันเบิ่งหมอนมย่างกลับไปกลับมาจักหน่อยก็เหยียบเห็ดเปเอเลียน <laughs> เพิ่นเก็บมาแล้วจักจุ่มเนี่ยค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะ เพิ่นแบบจังได๋ เพิ่นย่างกลับไปกลับมานะ มาทาพ่ออีกจักหมู่เนาะค่ะ แต่ว่ายุงเริ่มหลายเด้อ ยังบ่ได้เอาธูปอันไล่ยุงมานำ
แข้งขึ้นมา
นี่ล่ะค่ะ ตั้งแต่ปิดหน้ายางปีที่แล้วเนาะ ก็บ่ได้เข้ามาจักเทื่อค่ะ มื้อนี้ก็พอดีลุงจันทร์เอิ้นมาเก็บเห็ดเนาะค่ะ เอางัดทั้งงัด <laughs> ปานว่าอันฮากเพิ่นเลิกปานนั้น
โอ้ย มันแก่ละ
มันแก่ล่ะ นั่นล่ะค่ะ พอดีละ อันยุงก็สิพายจากลุงจันทร์มาหาทีมเก็บเห็ดแล้วบาด <laughs> จ้ะ แต่ว่ากะสิย่างเลาะเบิ่งอยู่
โอ้ มันก็ขูดขาบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ คันขูดบ่ได้เฮากะบิดบิดเอานะอุ
เอาขูดเอา ส่วนเอาดินไปก็ได้
ส่วน
อยากเอาไปปลูกแล้ว
พ่อน้องว่าอยากเอาไปปลูก อันเอาฮอดดินเอาไปปลูกว่าซั่นค่ะ จ้ะ
ส่วนเอาจักเหง้า
บ่ว่านี่เอาตีน เวลาเขาขูดตีนตัดตีนมันไม่เท่เลย
ซ้อนๆอยู่ค่ะ เห็นจังซี่กะ
จานเรามาปลูกคือเก่าได้นั่น
แล้วก็เอามาห้อยคือเก่า
กลับมาห้อยไว้คือเก่าเด้
เวลาเฮาขูดตีนขูดหยังเพิ่นแล้วนะคะ เฮาก็เอากลับมา เอาดินที่ติดไปนำเห็ดนั่น กลับมาคือเก่านะคะ กลับมาห้อยใส่นำอันเหง้ากล้วยแน่ นำอันนี้แน่เนาะค่ะ
บ่นี่ส่วนเอาเป็นแผงนี่เลยนี่ไปตั้งที่หน้าปัญหา
เนี่ยล่ะจ้ะเป็นต้นๆเป็นเนี่ยแต่ตอนอ่อนๆก็บ่เห็นเนาะดอกเพิ่นดำๆแล้ว เอ้าของจ้าเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นเด้ล่ะ
เพิ่นห้องก็เห็นบ่
แล้วก็สิบ่ได้เมืองนี่ล่ะแล้วก็สิไปเฮ็ดมาแต่
เอ้า
โอ้แสดงว่าปวกกินเบิดแล้ว
ทางใน
เห็นบ่
ปวกกินเงาเพิ่นเบิดแล้ว
เออ
จั่งซั้นแล้วจั่งบ่ได้เอาคือบ่เอา
เอาอยู่บ่
ก็ <laughs> เอาล่ะเนาะ
เอาแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> อันใดบ่มีอันนี้เงาอัน
จักแล้วเอ้า
นั่นว่าแล้วตัวว่าสิเฮ็ดดอกหลุด <laughs>
โอ้ยยุง
เขาคือบ่ถือธูปมานำ
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่อันนั้นก่อน
มุนเบิดเด้อนี่ข้อยสิเก็บแล้ว
เอ้าจั่งใดวะ
เจ้าก็เอาน่ะงัดขึ้นงัดขึ้นทีละหน่อยเอาปลายมีดน่ะเออ
เอ้าหาดอกเหี่ย หาขาตั้งกล้องก่อน
บ่แม่นสิได้ปั่นกินเอาบ่น้อ
เพิ่นค่ะ มื้อนี้ก็เลยพาป้าอูมาเลี้ยงยุงอยู่ดงเนาะจ้า เดี๋ยวป้ารุณสิหาหยังเลาะเบิ่งอีกก่อนค่ะทางนี้ก็ปล่อย ป้าอูเก็บไปเนาะค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดค่ะ เข้าดงคือเก่าละ <laughs> พุ่นค่ะ ดงคักๆแน่ๆมีแต่ป่ามันป่าอ้อย จ้ะ อันผู้หาหญ้าให้งัวก็เอาลงไปค่ะ <laughs> โอ้ยไอ้ซาเล้งมีก็บ่เอาไปใส่ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ
ยุงกิน
สวัสดีค่ะ